ทำไมพี่ชูวัสถึงเห็นด้วยกับการนิรโทษที่มันจะต้องรวมหนึ่งหนึ่งสองแบบมีเงื่อนไข
โรมก็อยู่ในข้อนี้นะฮะชัยธวัฒน์ก็อยู่ในข้อนี้นะเพราะอะไรเหรอ กลัวมันจะไม่ผ่านไงกฎหมายเนี่ยจ่อเข้าสภาอยู่แล้วสี่ฉบับเอาเลยไหม เอาวันนี้คือไม่ผ่านนะครับอย่าเพิ่งเร่งกฎหมายเข้าสภาเพราะมันจะไม่ผ่านหรือถ้ามันจะผ่านมันจะไม่รวมหนึ่งหนึ่งสองและถ้ามันไม่รวมหนึ่งหนึ่งสองอย่าหวังว่านิรโทษกรรมเฉพาะหนึ่งหนึ่งสองจะเกิดขึ้นอีก ปีหกสาม หกสี่เนี่ยมันมันพูดลำบากมันบันทึกลำบากมันควบคุมการประชุมลำบากมันจะต้องปะทะกันลำบากเพราะฉะนั้นบรรยากาศมันจึงเป็นบรรยากาศที่เรื่องไหนเป็นปัญหาเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนแต่ทั้งหมดเนี่ยมันรู้กันหมดเลยชีวิตที่อยู่กับการบันทึกการประชุมของเขาเนี่ยเขารู้ว่าแต่ละการบันทึกการประชุมเนี่ยมันหยิบไปใช้ในการเคลื่อนไหวทางการเมืองได้เสมอเพราะฉะนั้นเขาถึงละเว้นไม่อยากให้คุยเรื่องหนึ่งสองไม่ได้แปลว่าเขาขี้เกียจในความหมายนั้นแต่ว่าโดยรวมเนี่ยการคุยกันก่อนประชุมการคุยกันนอกรอบผมยังไม่เห็นใครซาดิสแบบอยากเอาทุกคนเข้าคุกแม้จะเป็นประเด็นเรื่องหนึ่งหนึ่งสอง ทันทีที่แสงไฟมันดับลงและมันไม่ได้ส่องไปที่ใครและไม่ได้มีใครบันทึกการประชุมไม่มีใครอัดเทป แม้กระทั่ง ขวาจัดๆในกรรมาธิการ ก็ยังรู้สึกว่าต้องปล่อยคนออกมา แม้ว่าเขาจะโดนหนึ่งหนึ่งสองก็ตามตัวข้อสังเกตสิบเอ็ดข้อไปอ่านดีๆมันก็คือพยายามจะหาทางออกว่าระหว่างการยังไม่มีร่างพรบนิรโทษประกาศใช้เนี่ยให้ปล่อยคนออกมาก่อนเพราะฉะนั้น ตัวข้อสังเกตเองนั่นแหละที่มันมีกระบวนการกึ่งนิรโทษไว้รอแล้วในพรรคเพื่อไทยที่แม้คุณจะเห็นโหวตอย่างนั้นเนี่ยแต่เรื่องศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์เรื่องเรื่องหัวจิตหัวใจที่สัมผัสได้จับต้องในความเป็นมนุษย์เนี่ยไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปเลย วิธีการต่างหากที่เขารู้สึกว่า จะลื่นไหลแค่ไหนยังไง ผมนึกไม่ออกว่าพันธมิตรกับปปสเนี่ยมีคนไหนติดคุกแล้วบ้างมีบ้างมือปืนป๊อปคอร์นรายเล็กๆมีคนไหนถูกยึดทรัพย์จริงๆบ้างไม่แน่ใจเพราะทัพมันไม่มีให้ยึดแล้วนปชเหรอเฮ้ยมีใครเคยได้รับนิรโทษวะ ไม่มีติดคุกกันมาหมดแล้วสมยศอาจจะเป็นคนแรกๆของภาคประชาสังคมที่เข้าไปติดคุกไม่ได้รับนิรโทษนะฮะหนึ่งหนึ่งสองเพราะฉะนั้น ถ้านิรโทษกรรมครั้งนี้ไม่รวมหนึ่งหนึ่งสองผลมันก็คือเขากำลังปิดจ็อบงานเขายี่สิบปีด้วยการให้คนของเขา ไม่ต้องรับผิดอะไรก็แล้วแต่ถ้าเกิดคุณอยากจะดันกฎหมายแล้วคิดว่ามันคือความถูกต้องแล้วดันไปแล้วมันไม่ผ่านมันเท่ากับว่า ช่วยเขาปิดจ็อบอย่าไปโยนบาปให้สภาอย่างเดียวสภาในระบอบประชาธิปไตยอย่างที่เป็นอยู่ ไม่ได้มีเงื่อนไขให้ทำแบบนั้น ถ้าสังคมมันสุกงอมพอเชื่อเถอะคนเหล่านี้ยังไงก็เป็นผู้แทนประชาชนยังไงก็ดีกว่าคณะรัฐประหารและนายทหารแน่นอนนายทหารอย่างเกรียงศักดิ์โดนแรงกดดันนิดหน่อยยังยอมนิรโทษกรรม